สวัสดีครับ วันนี้ร่ะยองแงขอนำเข้าไปเส้นทาง และชม พื้นที่ที่เราจะไปพักพร้อมทำบุญกัน วันนี้เราจะไปดอยภูกาครับ ที่ จังหวัดตากนี่เป็นเส้นทาง ก็เป็นทางเข้าทางแยกจากแม่สอดเข้าไปนะครับก่อนถึงแม่สอดเลี้ยวขวา ทางดอยภูกานี่มีสำนักสงฆ์อยู่ตอนนี้เราจะเอาปั๊มน้ำไปติดตั้ง แต่ก็ทางวัดอันนี้เป็น Ford Raptor ครับร่วมเดินทางอันนี้ก็เป็น Toyota วี เอ็กซ์ Jeep Grand Cherokee อันนี้ Sport Cruiser อันนี้ Nissan Navara แล้วก็นี่
พอมันเห็นแล้วอยู่ไกลมันก็ไม่ส่งแล้ว
หมดสัญญาณ
ส่งมาแล้วก็ไม่ส่งแล้ววันนี้ออมโทรศัพท์เว้ยไม่มีที่ชาร์จ รู้อยู่แล้วเดี๋ยวเข้าป่าไม่หาที่ชาร์จที่ไหน
น้ำเย็นเลยอาจารย์เนี่ย
ตอนนี้ยังเหลือเจ็ดสิบอยู่
อันนี้เป็น เครื่องนอน ของ Ford Raptor ครับ
ผมไม่เอาไอ้นั่นหรอกผมเอาตัว
ผู้ผลิต วันนี้ก็เอาอุปกรณ์มานำเสนอให้ชม ครับมีทั้งเต็นท์นอนมีทั้งทาร์ปด้านข้าง อุปกรณ์อื่นๆก็น่าสนใจดี วันนี้มาถ่ายรูปบนฐานพระธาตุครับ จากสำนักสงฆ์ดอยภูกา
ไม่ต้องเลยครับผมถ่ายธรรมชาติหมดเลย
สถานนี้ ถูกทิ้งไว้นานแล้วแล้วสภาพตอนนี้นะครับ สถาน แล้วก็เดินทางต่อครับไปดอยสอยมาลัย จากดอยภูกา ไปทางแม่ตื่นนะครับแล้วก็เลี้ยวขึ้น ดูสภาพนะครับตามเส้นทาง เห็นแล้วใจหายนะครับป่าไม้เมืองไทย เป็นสภาพแบบนี้ส่วนมากเลยครับตามเส้นทางที่วิ่งผ่าน ยกเว้นบริเวณที่มี สำนักงานของป่าไม้อยู่ นี่กำลังขึ้นดอยสอยมาลัยครับ ก็ทาง ก็ปรับปรุงไว้แล้วก็วิ่งสะดวกกว่าเดิมเพราะว่าทางเดิมลำบากมากนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ อยู่ด้านบนก็ ปรับใหม่เหมือนกันครับ นี่ไล่ไล่ตามเส้นทางไปครับ ซ้ายผาขวาขวาก็ ผาครับ ขับไปเรื่อยๆครับไปจนถึงสำนักงานด้านบน
อ่ะนี่นี่นี่เอาน้ำมนต์ส่งข่าว นี่ หนาวไหม
หนาวเนี่ยโอ้โหดูดิผม
แต่หนาวจริงหนาวจริงอันนี้ไม่โกหก
ปักปักคอสั่น
นี่ดูนี่เห็นไหมพี่ศิระนี่ดูสิ
หนาวหนาวมากมากเลย
ผ้าพันคงพันคอ นี่นภัสใส่หมวกไอ้โม่งอะไรเนี่ย
ก่อกองไฟ
เอาเรากินอะไรกันบ้างเนี่ย
ไฟ
เดี๋ยว
ไม่ใช่จิบกาแฟ
วันนี้มี เอาเอานะเราบอกเขาไม่โกหกเขานะต้มยำปลาป๋อง หมอครับ ต้มยำปลาป๋องนะ
อร่อยครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
ก็ต้องอร่อยแล้วเพราะไม่มีอะไรกินแล้วนี่ผอ โอ้นี่เต็มเต็มยศเลยอะแต่พี่พงพันธ์นี่สิ เดี๋ยวนะอะ ยังไงทำไมแต่งตัวอย่างนี้เนี่ย
ไม่หนาวเหรอ
หายหนาวแล้ว
อะไม่หนาวแต่แต่ยืนนี่เหมือนลูกนกเลย ข่าวสิ
ลงข่าวหนาวมากเห็นไหมต้องใส่แขนยาวเลย
โอ้ยโอเคเลยนี่ครับ เดือนกำลังอ๋อนี่ดูบรรยากาศเนี่ยแหม่ขมุกขมัว โอ้โห
เช้ามานี่ออกลงพื้นที่ครับเต้น ก็โดนน้ำข้าง กันเปียก ทุกรายไปครับบางรายบางหลังก็ เรียกไปอยู่ข้างล่าง อากาศเย็นดีครับนี่ขนาดเดือนเมษายน ก่อนแยกย้ายก็ถ่ายรูปรวมกันครับ มีเจ้าม้าที่นำทางวิ่งถึงยี่สิบกิโลครับไปครับ